ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเนื้อว่านปี 2497 จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขานิยมเล่นหากันนะครับ ครับคือหลวงปู่ทวดเนื้อดินผสมผง และสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งปี 2505 นะครับ ก่อนที่จะนำเสนอองค์นี้นะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ได้ส่งพระองค์นี้มาให้ผมรีวิวครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาและสะสมนะครับ พระองค์นี้เป็นของคุณอานะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสำหรับประวัตินะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สร้างที่ภาคตะวันออกนะครับ คือสร้างที่วัดกระบกขึ้นผึ้งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เมื่อปี 2505 นะครับ ครับเป็นหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับโดยพ่อหลวงพ่อทาบเจ้าอาวาสนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ สร้างเป็นเนื้อดินผสมผงสีผึ้งเขียวนะครับของท่านนะครับ สีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เขานิยมเล่นหานะครับ เพราะโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ท่านจึงเอามาผสมใส่องค์พระหลวงพ่อทวดที่ท่านสร้างนะครับ และยังได้นิมนต์เกจิอาจารย์แห่งภาคตะวันออกหลายท่านนะครับ รวมทั้งหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นะครับ เจ้าตำรับพระผงพายกุมารอันลือลั่นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ จึงโดดเด่นด้วยพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ สุดยอดในด้านมหาเสน่ห์คงกระพันชาตรีนะครับ ครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปี 2505 นะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อพระจะออกสีดำนะครับ ครับ ส่วนด้านหลังขององค์พระจะมี 2 แบบครับ คือมียันอุนะครับ และหลังเรียบนะครับ แต่หลังเรียบจะมีพิมพ์นิยม คือจะเป็นพิมพ์ลายกาบหมากเป็นเส้นๆเห็นชัดเจนแบบองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นิยมเล่นหากันนะครับ คือหลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆ เป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถึงจะอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ไม่ได้ปลุกเสกนะครับ แต่ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ทิมแห่งวัดละหารไร่นะครับ เกจิอาจารย์แห่งภาคตะวันออกปลุกเสกนะครับ พุทธคุณเหลือจะคณานะครับ และโดดเด่นในเรื่องเมตตาค้าขายนะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับสำหรับองค์นี้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ครับ เนื้อพระจะออกสีดำนะครับ ออกสีดำนะครับ มีคราบความเก่าเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถอดพิมพ์มาจากพิมพ์เล็กนะครับ ของวัดช้างให้นะครับ ครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบอย่างชัดเจนนะครับ หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง และเกจิอาจารย์อีกหลายรูปนะครับ ปลุกเสกตลอด1 พรรษานะครับ ครับ และเนื้อหามีผงวิเศษต่างๆนะครับ ทั้งหลวงปู่ทาบและสายของภาคตะวันออกนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อยากให้สะสมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ ครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ ขนาดความสูงประมาณ2 เซนนะครับ ครับขนาดพอดีนะครับ และด้านหลังนะครับ ชัดเจนที่สุดนะครับให้จดจำนะครับ ลายกาบหมากนี้นะครับครับ ต้องมีชัดเจนเลยครับสำหรับพิมพ์นิยมนะครับ บางองค์จะมีสีผึ้งเขียวครับของหลวงพ่อทาบนะครับ ท่านผสมด้วยจะเห็นชัดเจนบางองค์ก็ไม่เห็นนะครับ แต่ให้เราจดจำพิมพ์ทรงครับ เราจะได้จดจำได้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งปี 2505 นะครับ เกจิสายภาคตะวันออก ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านสะสมนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับ หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองปี 2505 นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ